ผู้ชมครับเมื่อวานนี้ครับมีการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับหรือว่าสนชนะครับมีคุณพรเพชรวิชิตชลชัยนะฮะประธานสนชเป็นประธานการประชุมนะฮะ
ครับ
เรื่องหนึ่งเขาเขาพิจารณาร่างพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับที่พศนะฮะโดยการเสนอของคุณ
อ่า
ของกระทรวงคมนาคมนะฮะก็มีคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยชี้แจงถึงหลักการและเหตุผลในการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะฮะมีหลายประเด็นด้วยกันนะที่พูดถึงนะก็มีสนชลุกขึ้นมาอภิปรายหลายเรื่องแต่ประเด็นหลักที่น่าสนใจนะที่จับมาเป็นหัวข่าวของหนังสือพิมพ์เดลินิวส์เมื่อเช้านี้นะฮะ
ครับ ครับ อ่าฮะ
ก็คือจะเพิ่มโทษเราใช้คำว่ามนุษย์ลุงมนุษย์ป้า ขับแช่เลนขวานะคุณเติ้ลเออนะฮะยังไงฮะ
ก็ขับช้าแต่ไปอยู่ช่องทางขวาสุด ใช่ไหมเมื่อวานเนี่ยมีมีทางสนชกลุ่มหนึ่งอภิปรายเพื่อขอให้กำหนดมาตรการเอาผิดและลงโทษผู้ที่ขับขี่รถรถช้าแต่วิ่งในเลนจราจรด้านขวานะเพราะว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุจากการแซงรถเนื่องจากช่องช่องทางซ้ายสุดเนี่ยเป็นพื้นที่จราจรสำหรับรถวิ่งช้านอกจากนี้ก็
เออ อืม
จะหามาตรการลงโทษรถบรรทุกที่บรรทุกหนักแต่ก็มาวิ่งช้าอยู่ในเลนขวาด้วยเช่นกัน
ส่วนใหญ่เนี่ยรถบรรทุกเนี่ยเราก็น้อยนะไม่ค่อยเห็นเขาจะ
น้อย
อ่า
รู้
เพราะว่า
นะ
เขารู้เขาวิ่งซ้ายอยู่
เขาจะรู้อ่าแต่ว่าไอ้รถเก๋งรถส่วนบุคคลต่างๆเนี่ยบางทีเราก็สงสัยเหมือนกันนะ เออทำไมเหมือนเหมือนเหมือนแบบ บางทีเขามีความคิดอย่างนี้ว่าเอ้ยที่ถนนของเรานี่ก็นี่เราก็เสียภาษีเหมือนกันคุณอยากจะเร็วก็แซงไปสิ
ใช่ แต่ผมสังเกตเนี่ยเอ่อเลนขวาเนี่ยมันจะโล่งไงถ้าคนขับมันก็จะสบายก็
ผมก็ขับจะเร็ว
ก็จะเลยขับนั่น
จะเอ่อตามแต่
อ่าเป็นหลุมเป็นบ่อก็จะไม่ค่อยมีมีน้อยกว่าเลนริมกับเลนกลาง
ใช่ ใช่เพราะว่ารถทางเลนกลางกับเลนซ้ายเนี่ยรถบรรทุกหนักวิ่งเยอะก็ถนนก็จะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่
เออจริงๆเนี่ยนะถ้าคนเขามีเรียกว่ามี มีอะไรอ่ะ มีความคิดหน่อยอ่ะ
หรือถ้าคิดถ้าเป็นสื่อก็
บางทีขับมาเนี่ย
ครับ
เราขับจี้ไปเนี่ยเขาก็จะตบซ้ายออก
ใช่
ใช่
ถูกไหมฮะแต่ว่าบางคนเนี่ย
ไม่รู้
เหมือนกับว่า จะแกล้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมนี่เป็นคนขับรถเร็วก็จะส่วนใหญ่ก็จะอยู่เลนขวาตลอด ก็จะเจออย่างเงี้ยบางทีขับไปต่างจังหวัดเนี่ยเจอแล้ว อยู่ซ้ายอยู่ขวาแช่ยาวเลย
บางบางบางทีเขาไม่รู้นะเขาไม่ใช่มนุษย์ลุงมนุษย์ป้าเป็นมนุษย์ปู่มนุษย์ย่าเลยนะผมเคยเจอแบบทำไมเขาไม่ออกพอพอเราออกซ้ายอ่ะสุดท้ายเราก็ต้องแซงซ้ายพอแซงซ้ายออกไปแล้วหันไปดูอ๋อคุณปู่นี่เอง
อ๋อกะจะด่าหน่อยพอเจอคุณปู่เลยสวัสดีครับ
เรา ไม่เป็นไรครับ อ่าเชิญครับอะไรอย่างนี้แล้วก็แล้วก็แล้วก็แซงขวา
อืม นี่แหละนี่แหละก็เป็นที่มาของการจะแก้กฎหมายฉบับนี้แหละนะว่าที่ว่าเอาผิดเลย
ครับ
นะฮะเอาผิดเลยนะฮะนี่
เมื่อวานนะทางพลตำรวจตรีเอกรัฐลิ้มสังกาศครับรองผู้บัญชาการการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะคณะทำงานแก้ปัญหาจราจรนะฮะก็
เออ
บอกว่า อ่าจะเพิ่มความเร็วในในการแก้กฎหมายสาระสำคัญนะจะเพิ่มความเร็วบนถนนให้เหมาะสมมากยิ่งยิ่งขึ้นทั้งทางด่วนและทางปกติ
ครับ
ผู้ที่ขับช้าในเลนขวาสุดนั้นน่ะจะกำหนดความเร็วในช่องช่องทางขวาสุดเนี่ยเพื่อแก้ปัญหานี้เช่นกัน หากหากอ่าอ่าพบเนี่ยก็จะถูกใบสั่งต่อไปนี้นะ จะโดนจะโดนใบสั่ง
ก็คือนอกจากแก้เรื่องมีโทษมนุษย์ลุงมนุษย์ป้าแล้วเนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วให้รถขึ้นไปด้วย
ใช่กำหนดขึ้นมา
ทั้งในส่วนของทางด่วน
ครับ
และก็ทางปกติเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยทางมันดีขึ้นไง
ปกติ
ใช่
เออทางมันดีขึ้นจะไปแปดสิบร้อยหนึ่งเนี่ยมันบางที
โอ้ถ้าทางด่วนนี่ร้อยนึงก็ช้านะเพราะว่า
ช้า
อืม
โอ้โหร้อยสี่ร้อยห้าเนี่ยบางทีเขาเหยียบกันนะ
ต้องวิ่ง
อีกอีกเรื่องหนึ่งเรื่องพกใบขับขี่
ครับ
ทำได้ฮะอ่าเมื่อวานท่านรองเอกลักษณ์พูดด้วยนะ
อืม
บอกว่าที่ตอนนี้ว่ามีการเริ่มใช้ใบขับขี่อิเล็กทรอนิกส์แล้วนะฮะ
ใบขับขี่อิเล็กทรอนิกส์ก็คืออยู่ในมือถือเป็นแอป
นะ ที่ไป อย่าอยู่ในแอปแอปพลิเคชัน
แต่ว่าเขาบอกว่าพกได้แต่ต้องพกตัวจริงด้วยเอาแล้วจะทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ย
ต้อง
นั่นน่ะดิผมก็งงอยู่
ตอน ตอนนี้ก็ต้องรอการแก้กฎหมายก่อนเพราะกฎหมายเดิมว่ากำหนดพกให้พกติดตัวตลอดเวลา แต่อ่าถ้าแก้ใหม่อ่ะ ท่านรองเอกลักษณ์เสนอว่าควรแก้ไขจากให้พกติดตัวเป็นการแสดงต่อเจ้าหน้าที่เมื่อเรียกตรวจ
เขียนอย่างนั้นไม่ได้พี่เอกนี่สนิทกันดีไปเขียนอย่างนั้นเนี่ย
อ่า
ผมเดินอยู่พกทำไมอ่ะคุณต้องบอกว่าพกต้องพกทุกครั้งที่ขับขี่รถ
ใช่
ถูกไหม
อ่า
เออผมไม่ขับแล้วคุณมาตรวจผมผมผมไม่มีผมผิดเหรออะไร
คือเหมือนเหมือนเหมือนตอนนี้กฎหมายยังต้องยึดกฎหมายเดิมไว้ก่อนก็เลยต้องพกตัวทั้งตัวจริงทั้งมีแอปอะไรไปเพราะถ้าตำรวจเรียกตรวจแล้วไม่เจอก็คุณก็โดน
ต้องไปเขียนใหม่ เออ
แต่ในในอนาคตก็เห็นว่าจะเอาเอาสองอย่างมารวมกับบัตรประชาชน
ใบสั่ง
เออนั่นน่ะดี
เลย อันนั้นยังจะดีแล้ว
อ่า
เออก็
ก็ต้องต้องพกแน่นอนไปไหนก็ต้องพกไปด้วยแล้วข้อมูลก็จะอยู่ในบัตรประชาชนเลยใช้แทนใบขับขี่อะใบเดียว
แต่ว่าตอนที่ตรวจเนี่ยตำรวจต้องมีเครื่องสแกนนะไม่ได้หมายความว่าคนที่มีบัตรประชาชน รวมไปว่า บัตรประชาชนคือใบขับขี่ด้วยไม่ใช่นะเพราะไอ้บัตรประชาชนเนี่ย
ไม่ใช่ครับ คือเขาจะไว้เหมือนแท็บ
เราต้องมีทุกคนแ
ใช่
ครับ
ต่ใบขับขี่เนี่ยคุณต้องขับรถเป็นคุณถึงจะมีใช่ไหมฮะ
อ่าใช่
เหมือนเหมือนมีแถบข้อมูลหรือแถบแม่เหล็กอะไรไว้เพื่อที่จะตรวจสอบข้อมูลว่าคุณเคยขับรถผิดกฎหมายมาหรือมีตัดแต้มอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อ่า อืม อืมนะฮะหลังจากนั้นครับที่ประชุมก็ลงมติเห็นชอบนะครับเห็นชอบท่วมท้นแล้วกัน
ครับ
ครับ
นะก็ต้องไปตั้งคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาต่อไปนะฮะเนี่ยฮะ
ครับ
แต่เรื่องเรื่องเรื่องขับรถช้านะผมเห็นด้วยนะเพราะว่าบางคนมาเร็วจัดอ่ะ
ก็เป็น อืม
ใช่ไหมพอมาหนึ่งเสียเวลาแล้วต้องแบบ อาจเกิดอุบัติเหตุได้จริงๆอ่ะ
อืมนะฮะ